อาจารย์ปานเทพไม่รู้เรื่องกฎหมาย พวกเขาเก่งเก่งกว่าเราเยอะ คนเก่งเนี่ยเขานำพยานแบบไหนขึ้นศาลนะผมอยากเห็นมาก
ค่ะ
เขาใช้คนรักของคุณกระติกเป็นพยานของฝ่ายโจทก์และเขาใจโทษกับคุณกระติกไหมครับ ผมก็สงสัยว่าทำไมท่านผู้ชมพิมพ์คอควายมาเยอะเลย <laughs> ผมเข้าใจแล้วว่าท่านผู้ชมพูดว่าคุกครู่
หลังจากที่ศาลจังหวัดนนทบุรีได้มีคำพิพากษายกฟ้องคนบนเรือในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายในคดีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีระพงษ์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่ายังมีประเด็นที่คนในสังคมยังสงสัยอยู่ค่ะและบุคคลที่ถูกพูดถึงก็คงจะหนีไม่พ้นอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์คณบดีวิทยาลัยแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตที่เป็นคนออกมาเปิดประเด็นการเสียชีวิตของแตงโมว่ามีเงื่อนงำอะไรบางอย่างแต่เมื่อศาลยกฟ้องแบบนี้จะไปเข้าทางทนายเดชาที่เป็นทนายฝ่ายโจทก์หรือเปล่าเพราะว่าก่อนที่จะมีคำพิพากษาทนายเดชาเคยลั่นวาจาเอาไว้แล้วว่าพอศาลตัดสินปานเทพก็จบ โดยภายหลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาออกมานะคะอาจารย์ปานเทพก็ออกมาชี้แจงว่าตนไม่เชื่ออยู่แล้วว่าเป็นคดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายยิ่งมีการยกฟ้องเชื่อว่าประชาชนก็ยิ่งรอความจริงจาก ดี เอส ไอ พร้อมลั่นวาจาเอาไว้ด้วยว่าคำพิพากษาจบพวกตนยังไม่จบแต่เป็นจุดเริ่มต้นและตนทำโดยสุจริตไม่กลัวถ้าคิดว่าเข้าข่ายกระทำความผิดก็ฟ้องได้เลยต่อจากนี้สิ่งแรกต้องรอดูคำพิพากษาฉบับเต็ม ต่อมาในรายการ News Hour วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ดำเนินรายการโดยอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์และคุณนงวดีธนิมมานอาจารย์ปานเทพได้เปิดรายละเอียดคำพิพากษาคดีแตงโมและได้พูดถึงสาเหตุที่ ดี เอส ไอ เลื่อนประชุมคดีออกไปก่อนซึ่งมีข่าวว่าเลื่อนการประชุมไม่มีกำหนดแต่ว่าอาจารย์ปานเทพนะคะได้สอบถามแล้วคำตอบก็คือเขาติดคดีอื่นทำให้ต้องเลื่อนเป็นสัปดาห์หน้าไม่ใช่ว่าไม่มีกำหนดเพราะเขาติดทำคดีสำคัญจริงเอาเป็นว่าไม่มีใครถอดใจและกำลังเดินหน้าอยู่ค่ะ จากนั้นนะคะอาจารย์ปานเทพได้เปิดรายละเอียดคำพิพากษาคดีแตงโมแบบจัดเต็มเลยค่ะเรื่องความผิดต่อชีวิตประมาทความผิดต่อเจ้าพนักงานความผิดต่อเจ้าพนักงานในการยุติธรรมความผิดต่อพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยความผิดตามมาตรากฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสี่ เก้าสิบเอ็ด หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งแปดสี่ สองเก้าหนึ่ง พระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก มาตรา หนึ่งหนึ่ง เก้า ผู้ตายไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพและโทษคนขับเรือโรเบิร์ตและปอสารภาพไปแล้วรีบสารภาพเลยว่าประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตัวเองเป็นคนขับเรือรอดแล้วตอนนี้ไม่ต้องติดคุกแต่รอลงอาญาและในนี้ก็ระบุเอาไว้แล้วว่าผู้ตายไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพและอยู่ในสภาวะมึนเมาจากการเสพสุราแอลกอฮอล์หรือของเมาอย่างอื่นเดินไปยังบริเวณท้ายเรือหรือกาบเรืออันเป็นจุดที่อันตรายที่ไม่มีราวหรือแผงกั้นบุคคลมิให้พลัดตกลงไปเพื่อทำกิจส่วนตัวโดยจำเลยที่หนึ่งถึงที่สามมิได้แจ้งให้ชะลอหรือหยุดเรือหรือดูแลจัดให้ผู้ตายขึ้นฝั่งทำให้ผู้ตายเสียการทรงตัวและพลัดตกจากเรือลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาโดยจำเลยที่หนึ่งถึงสามมิได้แจ้งให้คนขับเรือหยุดเรือบอกจุดตกเรือหรือโยนอุปกรณ์ช่วยเหลือให้แก่ผู้ตายเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ตายหรือหยุดเรือได้ทันท่วงทีจนร่างกายผู้ตายโดนใบจากเรือหรือใบพัดเรือเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บเป็นอันตรายแก่กายด้วยความประมาทปราศจากความระมัดระวังซึ่งจำเลยที่หนึ่งถึงที่สามนายตนุภัทรและนายไพบูลย์ต่างกระทำการอันเป็นส่วนหนึ่งของการกระทำโดยประมาทด้วยกันดังกล่าวทำให้ผู้ตายจมน้ำขาดอากาศหายใจและเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายพอโจทก์ฟ้องแบบนี้ก็เข้าทางเลยเพราะคุณปอและโรเบิร์ตสารภาพรอลงอาญาไปแล้วส่วนอีกสามคนไม่ได้เป็นคนขับไม่ได้เป็นนายเรือตามกฎหมายคุณไม่มีหน้าที่ตามกฎหมายรอดหมดเลยคุณแม่ขอเงินร้อยกว่าล้านจึงสูญหายไปด้วยเขาระบุเลยว่าเมื่อนายเรือคนประจำเรือมีหน้าที่ถึงจะเรียกว่าประมาทได้แต่ผู้โดยสารไม่ได้มีหน้าที่แล้วจะไปประมาทได้ยังไงประมาทว่าหน้าที่ที่ต้องทำแต่ไม่ได้ทำศาลก็เลยบอกว่าสามคนบนเรือรอดผมก็เลยถามเลยว่าศาลท่านตัดสินมาเช่นนี้อัยการและทนายไม่รู้หรอครับว่าสามคนนี้เขาจะรอดในคดีนี้โดยเรื่องเงื่อนไขคดีนี้แม้แต่การดื่มแอลกอฮอล์ก็เป็นเรื่องการควบคุมเฉพาะผู้ควบคุมเรือหรือการใส่ชูชีพก็เป็นเรื่องของคนที่มีหน้าที่ที่ต้องไปบังคับให้เขาทำไม่ใช่ไปโทษผู้โดยสาร แต่ผมสนใจประโยคนี้เมื่อคดีอาญาโจทก์และโจทก์ร่วมซึ่งโจทก์คืออัยการโจทก์ร่วมก็คือคุณแม่ซึ่งคุณแม่ก็ไม่รู้เรื่องหรอกครับมอบให้ทนายคนหนึ่งมีหน้าที่นำสืบพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ว่าจำเลยที่หนึ่งถึงที่สามประมาทด้วยการกระทำหรืองดเว้นการที่จะต้องกระทำเพื่อป้องกันผลนั้นประการใดแต่โจทก์และโจทก์ร่วมไม่มีพยานหลักฐานมานำสืบให้เห็นว่าจำเลยที่หนึ่งถึงที่สามประมาทดังที่วินิจฉัยโดยลำดับแล้วจำเลยที่หนึ่งถึงสามจึงไม่มีความผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและฟังได้ว่าจำเลยที่หนึ่งถึงสามทำละเมิดต่อผู้ตายกรณีไม่จำเป็นต้องวินิจฉัยคดีในส่วนแพ่งอีกต่อไปเพราะไม่ทำให้ผลคดีเปลี่ยนแปลงคุณแม่ต้องการเงินแต่จำเลยบอกว่าฟ้องซ้อนเพราะเคยให้ได้ใช้จ่ายไปแล้วในคดีเดิมไม่ได้แล้วและเขาก็ไม่ได้ผิดเพราะคุณก็ยอมรับเองว่าแตงโมมาโดนท้ายเรือและตกเรือโดนใบพัดเรือเขาไม่ได้เกี่ยวศาลพิเคราะห์ว่าในวันดังกล่าวพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีได้รับแจ้งเหตุว่าผู้ตายตกแม่น้ำเจ้าพระยาและวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า พบศพผู้ตายลอยอยู่ใกล้กับโรงเรียนสตรีนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี สาเหตุการตายก็คือขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำตามรายงานการตรวจสอบและรายงานการตรวจชันสูตรศพ เอกสารหมายเลขจอจานเจ็ดสิบหกและจอจานเจ็ดสิบแปดต่อมาศาลพิพากษาลงโทษนายตนุภัทรและนายไพบูลย์เป็นคดีอาญาหมายเลขแดงที่ออ่าง สี่หกแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ของศาลนี้คดีถึงที่สุดแล้วตามคำพิพากษาเอกสารหมายเลขจอจานหนึ่งหนึ่งห้า ผมสงสัยว่าพยานโจทก์ที่เขาบอกว่าอาจารย์ปานเทพไม่รู้เรื่องกฎหมายไม่มีความรู้กฎหมายและไม่มีความรู้อะไรพวกเขาเก่งกว่าเราเยอะเราเป็นชาวบ้านไม่รู้ตาสีตาสาอะไรผมเลยอยากอ่านว่าคนเก่งเนี่ยเขานำพยานแบบไหนขึ้นศาล จากนั้นนะคะอาจารย์ปานเทพเริ่มขยี้พยานโจทก์ทีละคนค่ะเริ่มจากนายชอชิงคนรักของกระติกค่ะศาลพิเคราะห์จากข้อความระหว่างนายชอชิงคนรักกระติกพยานโจทก์และโจทก์ร่วมและกระติกจำเลยที่สามเขาใช้คนรักของคุณกระติกเป็นพยานของฝ่ายโจทก์แล้วเขาจะให้โทษกับคุณกระติกไหมครับ นายชอชิงส่งข้อความว่าโอเคและข้อความตอบกลับข้อความของจำเลยที่สามที่ว่าแคนเซิลไปแล้วนะนายชอชิงตอบว่าเมียแคนเซิลเองแล้วหรอเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบหกนาทีค่ะจำเลยที่สามส่งข้อความตอนกลับว่าใช่ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะคะจำเลยที่สามส่งข้อความว่าเขาโทรมาเลยบอกเขาว่าเวลาไม่ทันกันครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะนายชอชิงส่งข้อความว่าโอเคและจากนั้นนะคะ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบแปดนาทีจำเลยที่สามส่งข้อความว่าที่รักโมตกน้ำ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีจำเลยที่สามส่งข้อความว่าที่และเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีจำเลยที่สามส่งข้อความว่ายังหาโมไม่เจอเลย ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนายชอชิงส่งข้อความว่าเฮ้ยตกได้ไงอ่ะจำเลยที่สามส่งข้อความว่าที่รักช่วยด้วยมันนานเกินไปอ่ะกลัว เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีค่ะนายชอชิงส่งข้อความสอบถามว่ามีตำรวจน้ำไหมที่ท่าจำเลยที่สามส่งข้อความว่าเรียกกู้ภัยแล้ว ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนายชอชิงส่งข้อความว่าโมว่ายน้ำเป็นไหมตะโกนตะโกนเรียกมีเสียงตอบไหม ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีจำเลยที่สามส่งข้อความว่าไม่เคยเห็นว่ายอ่ะ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนายชอชิงส่งข้อความตอบกลับข้อความของจำเลยที่สามที่ว่าที่รักโมตกน้ำว่าตอนเรือวิ่งหงอแล้วไม่รู้กันหรอเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีจำเลยที่สามส่งข้อความมันแอบไปฉี่นานไปแล้วกลัวเขาตายอะ ศาลท่านจึงเห็นว่าข้อความมันสอดรับกับเวลาตกทำให้เชื่อว่าด้วยเหตุปัจจัยการส่งไลน์แบบนี้ทำให้เชื่อว่าถ้าไม่มีหลักฐานอื่นข้อความแบบนี้แสดงให้เห็นว่าอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ที่ว่าแตงโมไปฉี่ท้ายเรือเพราะข้อความเขียนอย่างนั้นตราบใดที่พิสูจน์ด้วยข้อความเท่านั้น และต่อมามีข้อความแชทของนายรอเรือชื่อเล่นบอใบไม้ซึ่งเป็นพยานฝ่ายโจทก์และโจทก์ร่วมโจทก์และโจทก์ร่วมมีคำให้การในชั้นสอบสวนของนายรอเรือชื่อเล่นบอใบไม้ที่ให้การตอบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า มาสนับสนุนว่าวันเกิดเหตุเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีขณะที่นายรอจำเลยที่สามคือกระติกโทรศัพท์ทางแอปพลิเคชัน ไลน์ มาหานายจุดๆๆแต่นายคนนี้ไม่ได้รับเวลาเดียวกันจำเลยที่สามส่งข้อความหานายรอว่าพี่บอใบไม้ไอ้โมตกน้ำอ่ะแม่น้ำเจ้าพระยารู้จักอยู่ไหนให้ช่วยออกมาหาได้ไหมต่อมาเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาแปดนาทีนายรอเรือเห็นข้อความโชว์ที่หน้าจอจึงรีบโทรศัพท์ทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปหาจำเลยที่สามนายรอพูดว่า หายแล้วไปทำท่าไหนถึงตกน้ำจำเลยที่สามตอบว่าโมไปฉี่ท้ายเรือแล้วพลัดตกเรือนายรอถามว่าโมว่ายน้ำเป็นหรือเปล่าจำเลยที่สามตอบว่าไม่แน่ใจและถามนายรอว่าจะตามใครให้ออกมาช่วยนายรอจึงแนะนำไปสามหน่วยงานคือตำรวจน้ำกรมเจ้าท่าและมูลนิธิปอเต็กตึงพร้อมหมายเลขโทรศัพท์ศาลจึงเชื่อว่านี่เป็นข้อความที่แตงโมน่าจะไปฉี่ท้ายเรือจริงถ้าเชื่อเฉพาะไลน์ต่อมากระติกส่งภาพถ่ายผู้ตายขณะนั่งถ่ายในเรือลำเกิดเหตุในช่วงที่พระอาทิตย์ยังไม่ตกหล่นให้แก่นางสาวสอเสือเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนางสาวสอส่งข้อความสอบถามว่ามีชื่อเรือไหมแล้วทั้งคู่ก็ส่งข้อความคุยกันค่ะจนอาจารย์ปานเทพนะคะขออนุญาตข้ามไปในคำพิพากษาในหน้า ยี่สิบสาม ค่ะระบุตอนเรื่องที่น่าสนใจค่ะก็คือเรื่องข้อความที่การคุยกันบอกว่านางสาวสอเสือในส่งข้อความว่าขอพระเจ้าช่วยโมจำเลยที่สามส่งข้อความว่าเหมือนจมไปเลยแบบนั้นน่ะนางสาวสอก็เลยส่งข้อความว่าติกทำใจดีๆนะไม่เป็นไรเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีนางสาวสอส่งข้อความว่าเด็กเรือเห็นใช่ไหมว่าตกจำเลยที่สามส่งข้อความว่าคือมันแอบไปฉี่แล้วบอกเพื่อนว่าอย่าบอกใครแอบนั่งฉี่ลงน้ำแบบนั้นน่ะเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีนางสาวสอส่งข้อความว่าประมาทมากเฮ้อถ้ามีข้อความนี้ก็ดูสอดคล้องกันไปหมดว่าข้อความนั้นคุณกระติกส่งข้อความยืนยันในช่วงเวลานั้นเมื่อแตงโมไปฉี่ท้ายเรือจากนั้นกระติกก็ส่งข้อความอีกว่าจังหวะจะลุกคือพลาดตกเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาทีจำเลยที่สามส่งข้อความว่านี่คือเพื่อนเล่าหนูนั่งอยู่หน้าเรือนางสาวสอส่งข้อความว่าขอพระเจ้าเมตตาจำเลยที่สามส่งข้อความอีกว่าได้ยินเพื่อนบอกโมตกน้ำก็วิ่งมาแล้วก็คือกลับเรือก็ไม่เห็นแล้วพยายามหาก็ไม่เห็นเลยนางสาวสอส่งข้อความว่าถ้าโมเป็นไรอย่าไปเล่าแบบนี้กับคนอื่นนะเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนางสาวสอส่งข้อความว่าพระเจ้าจะรับไปไหมอธิษฐานนะจำเลยที่สามส่งข้อความว่าหนูต้องให้ข้อมูลว่ายังไงเดี๋ยวมีตำรวจมาเล่าตามความจริงเลยใช่ไหมพี่นางสาวสอส่งข้อความว่าเล่าว่าเดินไปท้ายเรือและตกพอไม่ต้องเล่าว่าแอบไปฉี่ จากนั้นเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนางสาวสอส่งข้อความว่านักข่าวเริ่มโทรหาพี่ละเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีจำเลยที่สามส่งภาพจำเลยที่สามถ่ายภาพคู่กับผู้ตายบริเวณสะพานพระรามแปดบนเรือลำเกิดเหตุเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสองนาทีจำเลยที่สามส่งข้อความว่าสีน้ำตาลอ่อนกระโปรงกุยกรายซีทรู นอกจากนี้โจทก์และโจทก์ร่วมมีนายสอสาลา ชื่อเล่นบอใบไม้เป็นพยานเบิกความได้ว่าวันเกิดเหตุพยานทราบจากนางสาวสอเสือทางแอปพลิเคชันไลน์ว่าผู้ตายตกน้ำหลังจากพยานทราบเรื่องพยานและภรรยาได้ขับเรือเจ็ตสกีไปค้นหาผู้ตาย เริ่มแรกพยานขับเรือไม่ทราบจุดที่เกิดเหตุแน่นอน เหตุที่นางสาวสอแจ้งให้พยานทราบเรื่องผู้ตายตกน้ำเนื่องจากบ้านของพยานตั้งอยู่บริเวณริมน้ำและพยานมีเรือเจ็ตสกีทำให้พยานไปที่จุดเกิดเหตุได้อย่างรวดเร็วเมื่อพยานขับเรือไปถึงที่เกิดเหตุพยานพบเรือของนายตนุภัทรขณะที่พยานพบนายตนุภัทรนายตนุภัทรมีลักษณะท่าทางตกใจ อาจารย์ปานเทพย้อนกลับไปที่วิธีการบรรยายของการฟ้องสนใจคำบรรยายโจทก์ฟ้องขณะเดินทางถึงร้านอาหารบ้านตานิดเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านอาหารบ้านตานิดจับภาพขณะเรือเกิดเหตุกำลังแล่นเรือเข้าเทียบท่าเวลา สิบเก้านาฬิกาสามนาทีผู้ตายถ่ายรูปที่ร้านอาหารบ้านตานิดตรวจสอบข้อมูลสัญญาณ จี พี เอส เวลา ยี่สิบนาฬิกาแปดนาทีเรือลำเกิดเหตุเดินทางออกจากร้านอาหารบ้านตานิดเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตรวจสอบโทรศัพท์เคลื่อนที่ของจำเลยที่สาม ถึงแม้จะตรวจสอบจากเรือเคลื่อนที่ของจำเลยที่สามคือคุณกระติกผมถามว่าข้อความนี้โจทก์ครับอัยการโจทก์ครับและรวมถึงทนายคนเก่งหัวสมองความรู้มากกว่าพวกเราเยอะพวกท่านนำสืบเรื่องที่แตงโมไปปัสสาวะที่ร้านเรียบร้อยแล้วหรือไม่เพราะอะไรที่ผมสงสัยเพราะตรงที่ว่าตำรวจเคยไปสืบและมีการลงบันทึกอย่างละเอียดว่าเจ้าของร้านครัวตานิดยืนยันว่านางสาวภัทรธิดาเดินทางมาหาข้าพเจ้าซึ่งจำได้ว่าเดินทางมาหาโทรศัพท์ข้าพเจ้าจึงไปช่วยหาข้าพเจ้าจึงได้พูดกับนางสาวภัทรธิดาน้องแตงโมพี่ขอถ่ายรูปด้วยนะบอกว่าได้เลยค่ะแต่เขาได้บรรยายก่อนหน้านั้นว่าภัทรธิดาหรือแตงโมเดินไปเข้าห้องน้ำอย่าลืมสำคัญตรงไหนเพราะจำเลยคดีนี้ไปพูดในรายการโหนกระแสและแถลงข่าววันแรกว่าแตงโมเล่นแต่มือถือไม่เข้าห้องน้ำผมถามข้อเดียวอัยการและทนายคนเก่งหัวสมองฉลาดปราดเปรื่องความรู้มากกว่าคนใดในโลกปฐพีนี้สอบซักค้านประเด็นนี้ไหมครับทำไมมีคำบรรยายเพียงแค่นี้ที่เราเห็น และศาลพิเคราะห์จากโทรศัพท์เคลื่อนที่ของกระติกพบว่าถ่ายภาพจากแตงโมเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีภาพแซนดื่มไวน์บริเวณท้ายเรือในโทรศัพท์มือถือของแซนและภาพเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีมีภาพคู่กระติกและแตงโมมีใครซักค้านไหมครับเรื่องที่ผมดำที่คุณเอกราชสงสัยผมเชื่อว่าไม่มีท่านผู้พิพากษาท่านพิพากษาตามโจทก์และจำเลยแต่ผมจะถามว่ามีใครถามค้านถามจริงนำสืบอย่างไรผมไม่เห็นเรื่องราวเหล่านี้ปรากฏในคำพิพากษาครับ เรื่องถัดไปก็คือมีการตรวจสอบโทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้ตายพบว่าเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีมีการสนทนาภายในแอปพลิเคชัน Instagram ผู้ตายตอบข้อความครั้งสุดท้ายขณะนั้นเรือลำเกิดเหตุอยู่บริเวณด้านหลังรัฐสภาซึ่งข้อความดังกล่าวทางแตงโมได้มีการตอบกับทางแอนนาและตรวจสอบกล้องวงจรปิดเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบแปดนาทีสี่สิบเก้าวินาทีพบเรือขนทรายขับสวนกับเรือลำเกิดเหตุตรวจสอบข้อมูล จี พี เอส ในเวลานี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบ สิบเก้านาทีสามสิบสองวินาที เรือลำเกิดเหตุเดินทางมาถึงทางรถไฟสะพานพระรามหก และเรือมีการชะลอความเร็ว ภาพกล้องวงจรปิดจับภาพเรือขนทรายขับสวนเรือหลังเกิดเหตุเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีสามสิบสองวินาที ภาพตามกล้องวงจรปิดพบเรือลำเกิดเหตุมีทิศทางมุ่งหน้าท่าเรือพิบูลสงคราม ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณร่วมจิตรุ่งเรืองตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบแปด ถึง ห้าสิบ ถนนพิบูลสงคราม พบว่าวันเกิดเหตุเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีพบเรือลำเกิดเหตุแล่นผ่านร่วมกิจรุ่งเรือง ขณะนั้นบุคคลบนเรือยังอยู่ครบทั้งหกคน ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ซึ่งคุณเอกราชนามโภคินตาแหลมมากแนะนำว่าเห็นขอบท้ายเรือแล้วจะมีใครนั่งได้อย่างไร ดังนั้นจึงไม่ปรากฏคนนั่งอยู่ท้ายเรือ คุณเอกราชอธิบายไว้ในรายการคนดังนั่งเคลียร์ ศาลพิเคราะห์จากกล้องวงจรปิดและสัญญาณ จี พี เอส เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทียี่สิบสองวินาที เรือลำเกิดเหตุชะลอความเร็ว และเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีสี่สิบสามวินาทีเรือลำเกิดเหตุกลับตัวครั้งแรกที่กฟผ.มันสมเรื่องราวกันทั้งหมดตั้งแต่โจทก์ฟ้องแชทไลน์รับว่าแตงโมปัสสาวะท้ายเรือ เพราะกระติกคุยกับใครไปทั่วก็บอกว่าคุณแตงโมปัสสาวะท้ายเรือ นี่คือโจทย์นำเสนอแบบนี้เองจะให้ตอบโจทย์อย่างไร จำเลยก็ถือว่าได้ประโยชน์ ต่อไปนี้เป็นตำรวจท่านหนึ่งเป็นฝ่ายพยานโจทก์อีกพันตำรวจโททอทหารเบิกความแสดงว่าวันเกิดเหตุ ผู้ตายไม่สามารถใช้ห้องน้ำในเรือเกิดเหตุได้และห้องน้ำดังกล่าวอยู่บริเวณส่วนหน้าของเรือโดยไม่มีปิดกั้น ผู้ตายเป็นหญิงย่อมอับอายที่จะกระทำการดังกล่าว ซึ่งบริเวณที่บุคคลอื่นไม่สามารถเห็นได้ก็คือส่วนบริเวณของท้ายเรือ และน่าจะเป็นบริเวณสวิมแพลตฟอร์ม หรือจุดบันไดขึ้นลงท้ายเรือที่อยู่ต่ำกว่าพื้นเรือ เนื่องจากใช้สำหรับปีนขึ้นลงของเรือ ถือว่าเป็นสถานที่ลับตาที่สุดของเรือและนายทอทงและนายนอหนูซึ่งยืนยันว่าบริเวณดังกล่าวสามารถปัสสาวะได้แม้บริเวณดังกล่าวจะเป็นบริเวณอันตราย ผมก็สงสัยว่าทำไมคุณผู้ชมพิมพ์คอควายมาเยอะเลย ผมเข้าใจแล้วว่าท่านผู้ชมพูดคำว่าคุกครู่ แต่เผอิญว่าถ้าจะมีใครสักคนจะถามคุณธนกฤษหรือบอลเขาจะตอบว่าปัสสาวะท้ายเรือได้ แต่เรือต้องหยุดครับโดยทางบอลเองได้เคยมีการให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการคนดังนั่งเคลียร์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมก็นึกว่าทนายคนเก่งเขาจะซักค้านว่าหยุดเรือหรือเปล่า ต้องหยุดเรือเท่านั้นถึงจะปัสสาวะได้ใช่หรือไม่ แล้วถ้าแล่นเรือด้วยความเร็ว แปด น็อตปัสสาวะได้หรือไม่ ผมก็นึกว่าผมจะเจอทนายคนเก่งไปซักในประเด็นนี้ หรือนำสืบในประเด็นนี้ ผมบังเอิญไม่เห็นเลยครับ จากนั้นนะคะอาจารย์ปานเทพก็ขยี้คำให้การของคนใกล้ชิดกับแตงโมแล้วทุกคนต่อไปนี้ให้การไปในทิศทางแบบเดียวกันว่าคุณแตงโมมีแนวโน้มกล้าบ้าบินที่จะไปปัสสาวะที่ท้ายเรือได้ คุณจะเห็นเขาผ่านสื่อแค่ไหนแต่เวลาขึ้นศาลเขาเป็นอีกแบบหนึ่งผมจะบอกให้ คนที่หนึ่งได้ความจากผู้ที่มีความสนิทสนมคุ้นเคยกับผู้ตายอาทิเช่นนางสาวสอเสือเบิกความตอบทนายจำเลยที่หนึ่งถามค้านว่าพยานรู้จักกับผู้ตายมาเป็นเวลาเจ็ดปีผู้ตายเป็นคนไม่ขี้อายนิสัยคล้ายผู้ชายและกล้าแสดงออก พยานเคยเห็นผู้ตายเซลฟี่ตัวเองขณะที่เข้าห้องน้ำ พยานเห็นว่าเป็นนิสัยส่วนตัวของผู้ตาย พยานรู้จักผู้ตายและรู้จักอุปนิสัยของผู้ตาย พยานเชื่อว่าผู้ตายไปปัสสาวะท้ายเรือจริง และคนต่อไปนางสาวออ่างคนนี้ก็เป็นพยานโจทก์และโจทก์ร่วมเบิกความตอบทนายจำเลยที่หนึ่งถามค้านว่าพยานรู้จักผู้ตายมาเป็นเวลาห้าปีผู้ตายเป็นคนสนุกสนานกล้าคิดกล้าทำกล้าเสี่ยงในสิ่งที่บุคคลอื่นไม่กล้าทำ ถ้าผมเป็นทนายฝั่งตรงข้ามฝั่งโจทก์ฝั่งเดียวกันผมจะบอกว่าแต่เขาจะไม่แสดงออกเรื่องการปัสสาวะต่อหน้าผู้ชายหลายคนใช่ไหมครับถ้าเป็นผมจะทำแบบนี้แต่เผอิญว่าผมไม่ใช่ทนายไงผมไม่ได้มีความรู้ด้านกฎหมายส่วนพยานอีกหนึ่งปากเป็นแม่บ้านที่มีนามสกุลคล้ายกับกระติกโดยศาลนำความเห็นจากแม่บ้านนางสาวทอทันฐานพยานโจทก์และโจทก์ร่วมตอบคำถามทนายนอกจากนี้มีนางสาวทอทันฐานจุธาสุขสวัสดิ์ซึ่งมีหน้าที่ดูแลบ้านให้แก่ผู้ตายเบิกความตอบทนายจำเลยที่หนึ่งถามค้านว่าพยานดูแลผู้ตายมาเป็นเวลาห้าปีผู้ตายมีนิสัยคล้ายผู้ชายกล้าเสี่ยงกล้าที่จะโหนรถสองแถวที่คนอื่นอาจจะไม่กล้าเสี่ยงผู้ตายมีนิสัยไม่ขี้อายเช่นขณะทำภารกิจอยู่ในห้องน้ำผู้ตายเรียกพยานเข้าไปในห้องน้ำโดยมิได้อายพยานเคยเห็นผู้ตายปัสสาวะโดยไม่ถอดชุดทั้งที่อยู่ในบ้านและอยู่นอกบ้านเช่นท้ายรถขณะอยู่ในตลาดนัดเปิดท้ายขายของที่จอดอยู่ในตลาดนัดซึ่งเป็นนิสัยปกติของผู้ตายโดยพยานได้ให้การในชั้นสอบสวนตามเอกสารหมายจอจานหนึ่งหกหกศูนย์ว่าผู้ตายกล้าที่จะเดินไปปัสสาวะที่บริเวณท้ายเรือโดยพยานเชื่อว่าผู้ตายไปปัสสาวะท้ายเรือตั้งแต่เพื่อนของพยานที่ชื่ออุ้ยโทรศัพท์มาแจ้งให้พยานทราบเหตุที่เกิดขึ้นและเบิกความตอบทนายจำเลยที่สามผมก็จะถามข้อเดียวถ้าผมเป็นทนายเผอิญว่าผมไม่ได้เป็นและคงจะไม่มีความรู้พอที่จะไปใช้ถามถ้าเป็นผมผมจะถามว่าแต่เขาไม่เคยเปิดประเจิดประเจ้อปัสสาวะต่อหน้าผู้ชายจำนวนมากใช่หรือไม่มันคนละเรื่องกัน ส่วนอีกคนผู้ชายคนนี้เป็นคนรักนายทอทหารหรือบอใบไม้คนรักของผู้ตายและคบหากับผู้ตายก่อนเกิดเหตุประมาณสองปีเบิกความตอบทนายจำเลยที่สองถามท่านว่าผู้ตายมีนิสัยมีความมั่นใจในตนเองและชอบทำอะไรด้วยตนเองผู้ตายเคยปัสสาวะบริเวณข้างทางเนื่องจากบริเวณดังกล่าวไม่มีห้องน้ำแต่เป็นช่วงกลางคืนโดยมีพยานยืนอยู่กลางใกล้กับจุดที่ผู้ตายปัสสาวะและขณะนั้นผู้ตายสวมกางเกง และคนสุดท้ายนายชอชิงชื่อฮอนกฮูกผู้ดูแลเรื่องงานให้แก่ผู้ตายเบิกความตอบทนายจำเลยที่หนึ่งถามค้านว่าชุดที่ผู้ตายใส่ในขณะเกิดเหตุผู้ตายสามารถปัสสาวะได้ศาลจึงเห็นว่าทั้งห้าคนบุคคลดังกล่าวเป็นบุคคลใกล้ชิดกับผู้ตายย่อมทราบอุปนิสัยของผู้ตายมีน้ำหนักให้เชื่อว่าผู้ตายกล้าที่จะไปปัสสาวะบริเวณท้ายเรือทั้งหมดเป็นพยานโจทก์ที่ท่านอัยการหรือทนายร่วมทนายโจทก์ร่วมเป็นคนเลือกมาและนี่คือคำตอบที่ได้ ความน่าสนใจก็คือศาลนำความเห็นจากข้าราชการกรมเจ้าท่าในฐานะพยานโจทก์และโจทก์ร่วมว่าท้ายเรือดูดน้ำได้ นายสอเสือพยานโจทก์และโจทก์ร่วมพยานดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มวิศวกรรมเรือและนวัตกรรมมีอำนาจหน้าที่ในการตรวจแบบแปลนเรือพยานเป็นผู้ตรวจเรือลำเกิดเหตุเรือลำเกิดเหตุมีลักษณะวงรอบการหมุนเวียนน้ำบริเวณใบที่มีหน้าที่เคลื่อนที่ให้เรือไปข้างหน้าการหมุนของใบพัดจากด้านหน้าจะดูดมวลน้ำเข้ามาเพื่อเก็บแรงส่งให้ด้านหลังผลักออกไปจังหวะที่เรือเปลี่ยนรอบเครื่องหรือหยุดนิ่งการเคลื่อนไหวจะมีการดูดคลื่นนิดนึงใบจากจะดูดน้ำแล้วผลักเรือออกไปเพื่อให้เรือเดินไปข้างหน้าด้านท้ายลำเรือจะเป็นตำแหน่งลักษณะของการดูดน้ำของเรือจะไม่ดูดตรงๆแต่จะเป็นการดูดในลักษณะเบี่ยงและผลักออกไปโดยจะดูดเป็นเกลียวแตกต่างจากด้านหน้าเรือที่จะดูดมาตรงๆและข้างๆลักษณะเป็นเส้นๆหรือจะมีการผลักและการดูดตลอดเวลาที่มีการแล่นเมื่อเรือแล่นไปสักครู่หนึ่งเรือจะแล่นไปในลักษณะทางเดียวกันหากไม่เลี้ยวเรือตามสัญญาณ จี พี เอส เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาทียี่สิบแปดวินาทีเรือลำเกิดเหตุแล่นด้วยความเร็ว สิบ น็อตและเมื่อลบกับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีซึ่งเป็นเวลาเกิดเหตุความเร็วของเรือลำเกิดเหตุมีความเร็ว สิบ น็อตหรือ สิบแปดจุดห้าสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามภาพขาด้านขวาของผู้ตายตามความเห็นของพยานบาดแผลดังกล่าวเกิดจากใบพัดเรือและเป็นการตกจากบริเวณท้ายเรือหรือกลางค่อนไปทางท้ายเรือ นอกจากนี้อาจารย์ปานเทพนะคะได้อ่านรายละเอียดคำพิพากษาที่พูดถึงลักษณะบาดแผลมีการขยี้ว่าฝั่งโจทก์ยอมรับว่าลักษณะบาดแผลของผู้ตายกับลักษณะการจำลองเหตุการณ์โดยใช้หมูนั้นบาดแผลเป็นลักษณะเดียวกันซึ่งในรายการนะคะอาจารย์ปานเทพได้มีการเปิดคลิปจำลองเหตุการณ์โดยใช้คนจริงๆและจำลองเหตุการณ์อยู่หลายครั้งใช้มนุษย์จริงหย่อนจริงกี่ครั้งก็ไม่มีทางโดนใบพัดเรือค่ะด้วยความเร็วตาม จี พี เอส เรือใครจะต้องผิดสักคนหนึ่งแน่ๆเพราะเราใช้มนุษย์จริงๆจนกระทั่งรายการจบนะคะแต่ว่าอาจารย์ปานเทพบอกว่าเรื่องราวเนี่ยยังไม่จบแค่นี้พร้อมกับทิ้งท้ายคำถามไว้ด้วยว่าที่ยกฟ้องเนี่ยที่คนมาตราหน้าผมว่าผมต้องรับผิดชอบเนี่ยตกลงว่าผมอาจารย์ปานเทพหรือทนายคอควายใครควรจะเป็นคนรับผิดชอบ เรียกว่าเป็นมหากาพย์ของคดีจริงๆเลยค่ะต้องรอติดตามความคืบหน้ากับการประชุมของ ดี เอส ไอ ในสัปดาห์หน้ากันก่อนแล้วทาง TOP DARA จะนำมาอัปเดตให้ได้ฟังกันใหม่ค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA และเพจ Facebook Top DARA กันด้วยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะแต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย